ชั่วโมงนี้ผมว่าทุกคนก็คงกังวลเรื่องของดอกเบี้ยนะครับว่าขึ้นไม่ขึ้นนะครับซึ่งยังไงมันก็ขึ้นนะครับในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็คือกู้ไม่เกินล้านห้าเนี่ยรัฐได้เข้ามาช่วยนะครับผ่านทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ผ่านโครงการบ้านล้านหลังซึ่งตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่าล้านละนะครับในการที่จะช่วยทำให้คนระดับล่างเนี่ยสามารถมีที่อยู่อาศัยได้คือมีสินเชื่อได้นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการก็ปรับตัวในการทำที่อยู่อาศัยในระดับราคาล่างออกมาชั่วโมงนี้ผมว่าทุกคนก็คงกังวลเรื่องของดอกเบี้ยนะครับว่าขึ้นไม่ขึ้นนะครับซึ่งยังไงมันก็ขึ้นนะครับตอบได้เลยว่ายังไงมันก็ขึ้นการที่บอกว่าไม่ขึ้นนี่มัน มันมันฝืนหลายๆอย่างดังนั้น การที่จะไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองห้า หรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเราเคยอยู่มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงต่ำสุดในอดีตเพียงแต่ว่าในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเป็นดอกเบี้ยขาลงนะครับครั้งนี้เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ขึ้นทีละขาแล้วกันอย่าขึ้นพร้อมกันสองขาเดี๋ยวยุ่งนะครับดังนั้นเนี่ยการขึ้นมันก็มีการทยอยขึ้นโดยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเฟดนะครับทางกนง.นะครับเรื่องของการขยายระยะเวลาซึ่งจะมีหรือไม่นะครับในการลดอัตรานำส่ง กองทุนต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีผล นะครับซึ่งในสิ่งที่ ด้วยด้วยเทรนด์ของดอกเบี้ยแล้วก็ history ของดอกเบี้ยเนี่ยก็มาดูในบทบาทของอาคารสงเคราะห์นะครับว่าเราเองก็ ปล่อยสินเชื่อนะครับสินเชื่อของอาคารสงเคราะห์เป็นสินเชื่อบ้านทั้งหมด ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็คือกู้ไม่เกินล้านห้าเนี่ยรัฐได้เข้ามาช่วยนะครับผ่านทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ผ่านโครงการบ้านล้านหลังซึ่งตอนนี้ก็ ห้าหมื่น กว่าล้านละนะครับในการที่จะช่วยทำให้คนระดับล่างเนี่ยสามารถมีที่อยู่อาศัยได้คือมีสินเชื่อได้นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการก็ปรับตัวในการทำที่อยู่อาศัยในระดับราคาล่างออกมา ตัวเลขสินเชื่อของอาคารสงเคราะห์ปีที่แล้วเนี่ยเราปล่อยไปถึง สองแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยครึ่งปีเนี่ยไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กว่าล้าน ดังนั้นปลายปีนี้เนี่ยด้วยด้วยอัตราขนาดนี้โดยที่ไม่เร่งนะครับมันน่าจะจบประมาณ สองแสนหกหมื่น ถึงดีไม่ดีอาจจะถึง สามแสน ล้านได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยว่ามันจะกระทบยังไงนะครับเงินสำรองเราก็สูงนะครับมีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับสินทรัพย์โตขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านซึ่งทั้งหมดเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัย เอ็น พี แอล ขึ้นเป็นเรื่องปกติใคร เอ็น พี แอล ไม่ขึ้นก็คือ ไปดูแล้วกันว่ามันไม่ขึ้นเป็นไปได้เหรอนะครับดังนั้น เอ็น พี แอล ก็ขึ้นแต่ว่าขึ้นอยู่ในเพียตลาด สิ่งที่ต่างๆที่เห็นมานะครับมันก็วิ่งมาสะท้อน player ใน ภาคอสังหาริมทรัพย์ใหญ่คือการปล่อยสินเชื่อ half year ของปีนี้ไปแล้วแสนกว่าล้านเนี่ยซึ่งเราไม่ไม่เคยปล่อยสูงขนาดนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าภายใต้การปล่อยก็ยังคง secure เรื่อง ability to pay อยู่นะครับแล้วก็โครงการรัฐนโยบายต่างๆที่เข้ามานะครับทั้งหมดก็เป็นภาพให้เห็นแล้วกันนะครับว่าให้เชื่อมั่นได้ว่าในภาวะของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับตัวขึ้นนะครับเรามองว่าเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยนะครับในพยุงภาคอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับเพียงแต่ว่าผู้ประกอบการเองรวมถึงผู้บริโภคเองก็ต้องมีการปรับตัว